อันนี้เป็นความคิดเห็นของทนายอานนท์นะ อืม ทนายอานนท์เนี่ยได้พูด เอ่อ เอาวันไหนดีวะ อ่า อันนี้ อ่า คุณหมอนะคะ พวกบรรดาคุณหมอเนี่ยมีการขยับแล้ว ก็เป็นทางเพจ อ่า We the People นะคะ นี่เป็นเพจ อ่า จาก Facebook นะคะ อ่า พอดีว่าทางทนายอานนท์เนี่ยเขาได้แชร์มา ไปดูความคิดเห็นของทางพวกบรรดาคุณหมอทั้งหลายดีกว่า คุณหมอนะคะ ผ่านทางเพจเนี้ยเขารวมตัวกันแถลงข่าว เขาบอกว่าแถลงการจากหมอไม่ทน พวกเราเนี่ยบุคลากรทางด้านการแพทย์ไม่ต้องการที่จะทำงานภายใต้การบริหารของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายอนุทินชาญวีรกูลอีกต่อไป อีกสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยหรือว่าอีกสี่ปีข้างหน้าเนี่ยก็ไม่เอานะบอกว่าสี่ปีที่ผ่านมาได้พิสูจน์ให้เห็นชัดเลยว่านายอนุทินไม่ได้มีความเหมาะสมอะไรเลย ไม่ได้เข้าใจระบบสาธารณสุขไทยมากพอที่จะบริหารได้จนก่อให้เกิดความเดือดร้อน จนการสูญเสีย แล้วก็การแพร่ระบาดของโรค การมีวัคซีนที่มีประสิทธิภาพไม่เพียงพอ การนำกัญชามาใช้ทางด้านการแพทย์ แล้วก็มีมาตราให้แพทย์เนี่ยต้องเร่งจ่ายกัญชาให้ได้ตามที่กระทรวงเนี่ยกำหนด การล่าช้าในการให้งบประมาณเพื่อส่งเสริมสุขภาพแก่สิทธิสุขภาพอื่นๆ จนทำให้มีผู้รับบริการหลายท่านเนี่ยได้รับความเดือดร้อน เช่นไม่สามารถเข้าถึงการทำแท้งอย่างปลอดภัยได้ รวมไปถึงการที่ไม่สามารถดูแลบุคลากรทางด้านการแพทย์ ให้สามารถอยู่ต่อในระบบ ภาระงานเนี่ยล้นนะจนกระทั่งมีการแห่ลาออก แต่ได้รับคำตอบจากนายอนุทินว่าถามตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ เก็บของอย่างเดียว เราไม่อาจอยู่ภายใต้การทำงานการบริหารแบบนี้อีกแล้ว พวกเราจึงขอส่งเสียงว่าเราไม่ต้องการให้นายอนุทินได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอีกนะคะ แล้วก็ลงท้ายบอกว่าหมอไม่ทน ครั้งเดียวก็เกินพอแล้วนะคะ ก็ก่อนหน้านี้มี่ก็ได้พูดไปแล้วนะว่านอนมาแน่นอนนะคะ ในการที่อนุทินเนี่ยชื่นมื่นขนาดนี้คือมีแนวโน้มว่าเขาเนี่ยจะได้นั่งรัฐมนตรี ก็คุณดูแล้วกันว่าการที่เพื่อไทยทำแบบนี้รับได้หรอ มี่คิดว่ามันเลวร้ายมากเลยนะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย สามสี่ ปีทุกคนย่อมรู้อยู่แล้วว่าเราเจอกับอนุทินในลักษณะไหนบ้าง แต่ตอนนี้เพื่อไทยกำลังนำกลับมานะ นี้รับไม่ได้จริงๆ ก็ขอบคุณคุณหมอนะคะที่ออกมาแสดงความคิดเห็นด้วย ต่อมานะคะก็ทาง อืม เดี๋ยวดูก่อนนะ คือก่อนหน้านี้ทางทนายอานนท์เนี่ยได้ลองทำโพลนะสำรวจดูเล่นๆนะคะว่าสามแคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยใครเหมาะสมมากที่สุด ซึ่งทนายอานนท์เนี่ยได้ตั้งเอาไว้นะคะก็คือเศรษฐา สอง อุ๊งอิ๊ง สาม ชัยเกษม แล้วปรากฏว่านะคะมีคนมาแต่เอ่อมีคนมาร่วมโหวตนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบสี่ คน ผลออกมานะคะก็คือ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นคนที่นิยมอุ๊งอิ๊ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเลือกเศรษฐา สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะเลือกชัยเกษม ก็นะคะก็วิพากษ์วิจารณ์กันไป อืม ต่อมานะคะ อ่าคุณอานนท์นะคะได้แสดงความคิดเห็นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งธนาธรทั้งพิธาเนี่ยมีส่วนคล้ายทักษิณในแง่ที่ว่าทั้งสามคนนั้นเนี่ยถูกชนชั้นนำเนี่ยระหวาดระแวงเพราะมีความเก่งและมีคะแนนนิยมที่ทำท่าจะสูงจนเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของพวกเขาอันนี้ถูกต้องเลยนะล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่ถูกกระทำแต่ว่าทักษิณเนี่ยกลับลืมลืมไปนะลืมไปว่าตัวเองก็เคยถูกกระทำแบบนี้มาก่อน ต่อมานะคะทนายอานนท์บอกว่าสัญญาณหนึ่งที่กำลังจะบอกว่าพายุกำลังจะมา ก็คือการที่ศิลปินดาราเริ่มออกมาพูดเรื่องการเมืองกันแล้ว เตรียมรองเท้าผ้าใบให้พร้อมนะคะร่มแล้วก็เสื้อกันฝนด้วย อันนี้ก็เห็นด้วยนะตอนนี้ก็มีดาราอย่างเช่นก้อยนัตตี้ดรีมนะคะก็ออกมาเคลื่อนไหวแล้วคุณรู้ไหมคะว่า เอ่อมัลลิกานี่ปรี๊ดแตกเลยนะ มัลลิกานี่ออกมาด่าหยาบๆคายๆนะคะหาว่าสามคนนี้จัดรายการแบบ แบบระริกระรีหาผู้ชายอะไรประมาณนี้ก็คือเขาด่ากราดเอ่อทางเนี่ยสามคนนี้เลยเพราะว่าเพราะว่าอะไรจุดมุ่งหมายก็คือต้องการถมถุยว่างั้นเถอะเพราะว่าสามคนนี้เขาออกไปม็อบ ในวันที่สิบเก้าอ่ะนะก็คือออกไปเรียกร้องประชาธิปไตยเนี่ยแหละแล้วมัลลิกาเนี่ยก็ก็ดูถูกนะพูดในทำนองว่าก้อยนัตตี้ดรีมเนี่ยมีอะไรดี นะบอกว่า เอ่อเธอพวกเธอเนี่ยอายุเท่าไหร่หน้าตาเนี่ยคือดูแก่หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าฉันเนี่ยอายุขนาดเนี้ยแต่หน้าฉันเนี่ยใสปิ๊งเลยหน้าฉันเนี่ยสวยหน้าฉันเนี่ยใสกว่าพวกเธออีกเอามาเทียบดูกันได้เลยมี่ก็เลยงงไงว่าเฮ้ย อันนี้มันเป็นภาวะแบบว่าช่วงของการเปลี่ยนผ่านสู่วัยทองหรือเปล่าคือมันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะ การวิพากษ์วิจารณ์ของมัลลิกาเนี่ยคือเหมือนกับว่า เขาเนี่ย เอ่อหลงตัวเองนะคะแล้วก็อาจจะมีความรู้สึกริษยา สามสาวนั้นหรือเปล่าที่เขาดูสดใสหรืออะไรประมาณนี้แต่ว่ากลับกลายเป็นว่าอยู่ดีๆเขาก็วกเข้าเรื่องตัวเอง นะคะว่าเนี่ยเขาเนี่ยใสปิ๊งเลย หน้าตาเนี่ยดูเด็กมากอะไรแบบเนี้ยมี่ก็เลยแบบเฮ้ยอะไรวะอีหยังวะ นะแต่ขอขอไม่วิพากษ์วิจารณ์เขาก็แล้วกันแต่ว่าเขาพูดลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็พูดพูดในทำนองที่ว่าจัดรายการไม่เห็นมีอะไรเลย เอ่อก็มีความ เอ่อกระดีกระดานะคะเวลาผู้ชายมาหรืออะไรประมาณนี้เนาะอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของทาง มัลลิกานะคะ แล้วก็อาจารย์ อ่าไม่ใช่ทนายอานนท์นะคะได้บอกว่าวิโรจน์เนี่ยกตได้ใจจริงๆนะชอบชอบแต่จริงๆนะเขาเป็นคนที่ปากกล้าปากแจ๋วจริงๆคุณสสวิโรจน์เนี่ยแหละ ต่อมานะคะก็ คุณใบปอนะคะบอกว่า โสดแล้วค่ะไม่ต้องถามกันแล้วนะคะก็แสดงว่าเป็นสิ่งที่มี่ก็สงสัยเหมือนกันนะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ย คุณใบปอเขาเคยเปิดตัวเนอะว่าเขาคบกับสามเณรโฟลก นะอดีตสามเณรโฟลกนะแต่แสดงว่า ออกมาบอกแล้วนะคะว่าโสดแล้วซึ่งเราต้องเท้าความไปกันนะก่อนหน้านั้นเนี่ยสามเณรโฟลกเนี่ยหลังจากที่เขาสึกออกมาเนี่ย เขาได้คบหากับ นักกิจกรรมสามกีบท่านหนึ่ง นะคะแต่ไม่ใช่ใบปอแน่นอน ก็ตอนนั้นก็ฮือฮากันอยู่พักหนึ่ง คบหาดูใจกันก็แสดงว่าหลังจากนั้นก็เลิกกันแล้วก็มาคบใบปอแล้วตอนนี้ใบปอรู้สึกจะไปเรียนที่เกาหลีใต้ก็ น่าจะนะ คาดว่าจะมีมีคนแบบว่าสงสัยแล้วก็ถามเยอะว่าเออหายไปไหนหรืออะไรเงี้ยก็ก็เลยตัดสินใจที่จะโพสต์บอก ให้ทราบโดยทั่วกันนะนะว่าเออเขาเลิกกันแล้วนะไม่ต้องถามถึงอะไรประมาณนี้ นะคะซึ่งคุณ คุณอานนท์เนี่ยก็บอกว่าผมช่วยแชร์ครับ นะคะแล้วก็ ทนายอานนท์ก็บอกนะคะว่าก็เดี๋ยวไปเจอกันที่มอเกษตร แล้วก็บอกว่าประวัติศาสตร์เนี่ยจะต้องจารึกชื่อนามสกุลของพวกท่านทั้งหลาย นะคะเรียกว่าเตรียมตัวรับแรงกระแทกจากสังคมอะเนาะถ้าเกิดหักหลังประชาชนหรือว่าเป็น เป็นเป็นศัตรูกับประชาชนอะไรประมาณนี้ แล้วก็ ต่อมานะคะก็ บอกว่า เป็นภาพนะคะของการที่ มีคนแชร์มานะคะมีคนได้โพสต์แหละมีคนได้ด่า นะคะเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเป็นใครแต่ว่าเขาเนี่ย ชื่ออุเชนนาเชียงเสนเขาได้โพสต์ภาพที่เป็นความชื่นมื่นนะมีอภิสิทธิ์เนี่ยถือช่อดอกไม้ช่อกุหลาบนะคะแล้วก็ เป็น เนวินชิดชอบเนี่ยแหละมาประสาน มามามาเขาเรียกอะไรมาร่วมกันโอบกอดไอ้ช่อกุหลาบเนี่ยแหละ ใหญ่มากนะคะแล้วก็บอกว่ายี้ห้อยสลัดลักนะคะนายใหญ่หันมาจูบปากมาร์กในการร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล ก็เป็นการโพสต์นะคะของคุณอุเชนเชียงแสนโดยคุณอุเชนเนี่ยบอกว่างูเห่าภูมิใจไทย ให้กำเนิดแล้วก็นำไปสู่การปราบคนเสื้อแดง หนึ่ง พลังประชาชนได้ถูกยุบพรรคในวันที่สองธันวาคมปีห้าหนึ่ง สอง กลุ่มเนวินเนี่ยเป็นงูเห่า แยกตัวจากพรรครัฐบาลเดิม สาม จับกลุ่มกับรัฐ จับกลุ่มกับการจัดตั้งรัฐบาลอภิสิทธิ์แล้วก็ประชาธิปัตย์ ในค่ายทหารแล้วก็กลายเป็นภูมิใจไทย ในวันที่ยี่สิบธันวาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สี่ เสื้อแดงนั้นประท้วงเรียกร้องให้มีการยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชนในปีห้าสอง ห้าสาม ห้า เสื้อแดงนั้นถูกปราบโดยรัฐบาลประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยแล้วก็เสียชีวิตไปหลายสิบคนบาดเจ็บนับพันคนในเดือนพฤษภาคมปีห้าสาม ข้อสิบนะคะบอกว่าเพื่อไทยเนี่ยพรรคของคนเสื้อแดงจับมือกับพรรคมือเปื้อนเลือดสีแดง นะคะแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลใหม่ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะนี้ก็ ทนายอานนท์นะคะก็แชร์มาแล้วก็บอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันความจำเสื่อม นะคะ ต่อมาก็เป็นภาพที่ ภูมิใจไทยนะคะก็ได้มาหารือ ร่วมกันกับพรรคเพื่อไทยก็ก็มาแถลงแถลงร่วมกันเนี่ยแหละ แล้วทนายอานนท์ก็บอกว่าอย่าขายเลยวิญญาณ จงสมสารในนามตนชื่อเสียงจะคงทนอยู่ชั่วฟ้านภาบาน นะก็เป็นบทกวีของคุณจิตรภูมิศักดิ์ นะคะแล้วก็ต่อมาก็ คุณไม่ได้ลืมแต่คุณเนี่ยไม่เคยจำมันเลยต่างหาก แล้วก็บอกว่าแหมอยากให้มีการเลือกตั้งใหม่พรุ่งนี้จริงๆถ้าเลือกตั้งพรุ่งนี้ใหม่เนี่ยคือจบเห่เลยนะ แลนสไลด์เข้าก้าวไกลแน่นอนนะยอมรับเลย เพราะว่าตอนนี้คนผิดหวังกับการกระทำของพรรคเพื่อไทยเยอะมาก แล้วก็บอกว่านักการเมืองในสังคมเก่าเนี่ยมันก็จะประมาณนี้แหละ นะอันนี้มีเห็นด้วยต่อมานะคะจะเป็นภาพที่อนุทิน อ่าแล้วก็เอกนัฏนะคะแล้วก็พวกบรรดาภูมิธรรม หมอชลน่านนะคะพีรพันธ์อะไรพวกนี้ไปนั่งกันที่พรรค เพื่อไทยนะคะแล้วก็ไปชนแก้วกัน ทนายอานนท์เนี่ยโมโหมากนะบอกว่ามันก็อุบาทจริงๆนั่นแหละ ที่เพื่อไทยทำวันนี้ถ้าไม่เชียร์พรรคจนหน้ามืดจนเกินไปก็น่าจะคิดได้ ไร้ศักดิ์ศรีแล้วก็ไร้ซึ่งยางอายนะอันนี้เห็นด้วยชัดเจนเลย อ่าแล้วก็ต่อมาบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยใช้ชีวิตแบบรอหมายจับจากตำรวจ โชคดีที่แฟนของผมเนี่ยเธอเข้าใจ และแฟนของผมเนี่ยไม่เคยตำหนิ การทำหน้าที่ แฟนของผมเนี่ยบอกว่าเราไม่ได้ผิดอะไรเลยถ้าเขาจะมาจับก็ให้เขามาจับก็แล้วกัน ส่วนเรื่องของเจ้าตัวเล็กทั้งสองยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยงอแงเล่นกันทั้งวันเลยนะคะก็อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นความเสียสละ ของทนายอานนท์อย่างมากเลยนะในการที่ ทุกวันนี้ก็ก็เกือบจะโดนถอนประกันแล้วแหละแล้วในการขึ้นเวทีปราศัยเนี่ยเราก็ต้องยอมรับนะว่า มันจะนำพาไปสู่การถอนประกันด้วยแต่ว่า ทางทนายอานนท์เนี่ยก็ยอมนะยอมยอมที่จะช่วยเหลือประชาชน แล้วก็โชคดีมากนะอย่างที่บอกว่าแฟนเขาเนี่ยก็ ก็เข้าใจนะแล้วก็ใจกว้างมากนะต้องยอมรับเลยเพราะว่า ถ้าทนายอานนท์ต้องเข้าเรือนจำจริงเนี่ยหมายถึงภาระการดูแลลูกการเลี้ยงครอบครัวเนี่ยมันจะต้องขึ้นอยู่กับผู้หญิง แต่เพียงฝ่ายเดียวนะคะอันนี้ก็ต้องยอมใจจริงๆว่าเออเขาเสียสละนะ อืม นะอันนี้ก็คือความเคลื่อนไหว ของ ทั้งหมดนะคะแล้วก็ น่าจะเป็นสุดท้ายแล้ว